30,500ผมบ่ตีหยังเนาะตีแต่ว่าเอาแต่นมน้อยๆมาให้ผมเบิ่งนี่มันบ่แม่นแนว นมใหญ่ๆนี่เด้อบัดรุ่น <laughs> บัดหนา
เดี๋ยวสิจัดให้นมใหญ่ๆเนี่ย
เออ
เอาซ้ำหลอดไฟเนาะ
แม่ลูกตัวเมีย แม่ลูกตัวเมีย แฟนคลับจากเกาหลีว่าเน้นชาลูเล่ แล้วก็มีพ่อพันธุ์สายหู มื้อนี้มื้อหลักเด้อพี่น้องแต่งัวจะ วางไปนิดนึง เพราะว่ามันทางมัน เที่ยวยากครับน้ำท่วมเด้อ พี่น้องตามที่เด็ดหลายอยู่ ลูกแม่ ประมาณเดือนครับ เดือนเข้า2 เดือนครับ 17,500แม่ลูกหมื่นกว่าเลยพี่น้อง โอ้ไทยแลนด์ ลูกตัวแม่ แม่มันเครื่องดำเนี่ย
เครื่อง
ว่าหมื่น
มีบือ
<laughs> ใหญ่แล้ว แม่บ่มีบือลูกก็มีบือใหญ่ เออซื้อง่ายขายคล่อง 17,000พี่น้อง 17,500แม่ลูก ต้องหาราคาเกษตรกรให้พี่น้องก่อน เอาเดี๋ยวสิพาเข้าแปลงใน
สองตัวนี่
แป๊บนึงนะพี่น้องเดี๋ยวจะถามเบอร์ผู้ใหญ่ ใหญ่มีเบอร์ฝากเบอร์ไว้บ่มีเบอร์โทรบ่
มีอยู่
เอาเบอร์ให้หลานหน่อย
อ้วนๆมันนี่มาเบิ่งเบอร์โทรก่อน
เอาบ่เป็นหยังเอา
เบอร์โทรนำสิบอกเมีย
บ่สะดวกสิพาเข้าไปข้างใน ตั้งไว้ 30,000ตัวนี้ ประมาณ13-14 เดือน 30,000 บาทเอาไปขุนพี่น้องขุนใส่ปีใหม่นี่ล่ะ โครงสร้างกัน ใกล้ถึงละ 30,000 บาทห้องครับต่อรองได้ ขาแข้งใหญ่เนื้อหนังหนาดิ ตัวนี้28
บ่ได้ถามแล้วไว้สิได้ถามเอา
28,000 บาท
เป็นหยัง
เห็นราคาห้องนะพี่น้องต่อรองได้ 28,000เอาไปขุนพี่น้องเอาไปขุน ขุนอ้วนๆใส่ปีใหม่
ครับให้เพิ่นนะเด้อ
หน้าพ่อพันธุ์นี่เขาขายเท่าใดพ่อฮู้บ่
40,000
กันนมมันหลายเด้
โอ้ 47,000 บ่น่ะ เอาเบอร์ให้แหน่ครับ สองตัวนี่
084
084
962
962
3563
3563 พี่น้อง สำโรงทาบเนาะ
เออ สำโรงทาบ
เอามันหมาน มันหมาน <laughs> ไอ้มันสำโรงทาบเด้อพี่น้อง ถ้าอยากได้ เนี่ย เอา อ๋อ 47 พี่น้อง เบิ่งงัว 47,000 กัน 47,000 บาท พี่น้อง พาเข้าไปข้างใน เกาหลีว่าเน้นชาลูเล่เนี่ยว่าซั่น <laughs> พอดีพ้องัวหน้าพอดีเลยถ่ายเบิ่ง แม่ลูกสองโคม โคมนี่ลูกผู้ โคมนี่ลูกแม่ เท่าไหร่ครับตั้งไว้
375 ครับ
37,500 พี่น้อง ลูกผู้ ราคางัวถอยครับตอนนี้ 37,500 ฮ้องเลยพี่น้อง ต่อรองได้ ลูกสามตัวแล้วล่ะ สาม สี่ นี่เอาไปขุนพี่น้อง ขาแข้งใหญ่ๆ ได้เงินเร็ว ลูกตัวผู้ แม่ 145 อยู่ นี่ครับ โคมลูกแม่นี่ เอาคนละเจ้าบ่
นี่ของผม
โอ้ ผู้นำ เออ โอ้ ลูกผู้ ลูกผู้ โอ้ นมมีติ่งเนี่ย 37,500 ถ่ายเล่ให้เบิ่งกัน นี่ก็ลูกผู้ พี่น้อง อีกโคมหนึ่ง โคมนี่ก็ราคาส่ำกันนะครับเนาะ 37,500 ลูกผู้เลยพี่น้อง ใหญ่เร็วได้เงินเร็วดี
มันดีทำตัว
37,500 แม่กับลูกสามครับ แม่ 140 อยู่ครับ ลูกประมาณ 5 เดือน 4-5 เดือน 37,500 โอ้ โอ้ ราคาถอยลงครับ ยังกินนมอยู่ แม่นเครื่องดำนะครับ ขอบหูปากเพศหางดำเบิด 37,500
เป็นจังไดเนาะ
ท่วมแต่ทางบ้านพ่อที่ทางพุ้นบ่ท่วมดอก
<laughs> พี่น้องมาก็เว้าเรื่องน้ำท่วมกันนี่พี่น้อง 37,500
ได้ป่ะ
ยายบ่ได้ยิน <laughs> มาเส้นใดน่ะ ลาวถาม ส่วนมากมากันคุยกันเรื่องน้ำท่วมเลยพี่น้อง
มันยาวโพดตั้งแต่
นี่ 37,500 โอ้
น้ำมันท่วมยาวโพด
ลูกมันตัวผู้เลยพี่น้อง ใหญ่เร็วได้เงินเร็วดิ เอามาสองโคมบ่ครับ ฝากเบอร์ไว้บ่ครับ สะดวกบ่
ฝากเบอร์ไว้ก็ได้
เบอร์นี่นะครับ
08
08
41
41
41
41
92
92
04
04 สำรองถามหรือสีคอครับ
สำรอง
สำรองถามก่อนครับ สวัสดีครับ มันหมานเด้อ โอ้ เดี๋ยวเบิ่งชาลูเล่พี่น้อง โคมละ 37,500 พี่น้อง พอซื้อครับ งัวอยู่กันทรม โคมนี่เป็นเลี้ยงคัก ลูก CY160 เนี่ยพี่น้อง ตัวแม่ งัวนี่ประมาณเดือนหนึ่ง เดือน นี่ <laughs> ประมาณนี้พี่น้อง เออ 140 อยู่ครับ บวกลบแม่มัน แม่สดพี่น้อง ส่งลูกงาม เบิ่งแม่ลูก เบิ่งความสดของแม่ เบิ่งการส่งลูกครับ เออ ส่งลูกงาม ตั้งไว้เท่าใดครับผม 65 พี่น้อง นมมีติ่งบ่ บ่ ประกันขาแข้งกับซี่โครงเด้อพี่น้อง 65,000 จะเลี้ยงโคมนี่ พี่น้องเอาไปเลี้ยงใส่เกี่ยวข้าวแล้วนี่ ช่วงราคางัวดีๆ แน่ 65,000 โอ้ย แดด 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 โอ้ แม่หน้าคมอยู่เลยครับ หนอกใหญ่หลังตรงนี่ 65 เบิ่งลูก <laughs> ไปให้เบิ่งลูกมัน เออ ส่งลูกงามนี่ ลูก CY160 29 มื้อครับ น้ำไต มีใบมีหลอด CY160 65 ว้าว แผ่นหลังเป็นแป้นเลย หมากนี่ซื้อง่ายขายคล่อง พี่น้องบ่ต้องห่วง แม่มันนี่หนาดี สีแดง 65 พี่น้อง เอามาคมเดียว
เอามาสาม
โอ้ เหลือคมเดียวบ่ เอาเบอร์ให้หน่อยครับ 093 384 3899 พี่น้อง งัวอยู่กันทรมเด้อ กันทรม มันหมาน มันหมาน อีกคมหนึ่ง มื้อนี้พาเบิ่งงัวงามครับ กันเอาประเภทว่าแม่ลูก ลูกแรก ลูกสองนี่ครับ ประมาณนี้ ลูกแม่ แม่ลูกนี่ตั้งเท่าไหร่ครับ
85,000ครับ 85,000 ลูกมดเอ็กครับ
ลูกจักเดือนซ้ำนี่ 3 4
3 เดือน 2 มื้อ
ลูกตัวพ่อตัวใดครับ
มดเอ็ก
มดเอ็ก แม่มัน 145 อยู่นะครับ งัวลูกจักตัวครับนี่ สองบ่หรือตัวหนึ่ง
เดียว
หัวลูกแรก
ลูกแรก
85,000 ครับ โอ้ ได้เบิ่งแม่ลูกให้พี่น้องสองโคมนะ นมมันบ่มีติ่งนะพี่น้อง ทรงลูกงามดี แม่ก็สดครับ โอ้ งัวอยู่อำเภออาจสามารถ โอ้ย สุวรรณเนาะ <laughs> พี่น้องขอโทษขออภัยด้วย ลำผิด งัวอยู่สุวรรณภูมิ ปาด ลูก 85 โอ้ย แดด แดด โอ้ย บ่ได้ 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 ลูกเบิ่งน้ำไต้ โอ้ ต่อจากนมเลยพี่น้อง ขาแข้งใหญ่ดี 85 เดี๋ยวเบิ่งท้ายก่อน เออ นี่ นี่ลูก แม่ 85,000 อ่ะ พี่น้อง ทรงลูกงามดี จ่ายลูกงาม เอามาโคมเดียวบ่ครับ
แม่สาว
โอ้ เท่าไหร่ตัวนั้น
55 แม่
โอ้ย 55,000 ซื้อได้ งัวเขาเฮ็ดเรียบร้อย สูงประมาณ 135 นะ 55,000 งัวงาม เออ ท้าย โอ้ เชื่อง จับได้ บายได้ 55 เอาไว้เป็นแม่พันธุ์แม่บอกครับ เออ มักแม่ลูก เครื่องดำครับ เครื่องครบ เชื่อง จับได้ บายได้ มักเล็งแม่ลูก ลูกมันงามดี
แม่นี่ 45 นี่
โอ้ 45,000 งวดแม่สาวบ่หรือแม่แยกลูก
แม่สาว
แม่สาว
ผสมแล้ว พร้อมผสมแล้ว
45,000 ลูกกระทบหูถึงปาก เนี่ย โอ้ ขาแข้งใหญ่ดี ตัวบักใหญ่145อยู่พี่น้องสูงใหญ่ครับ ตั้งไว้45แม่นี่ เป็นราคาห้องนะพี่น้องต่อรองได้ ขาแข็งใหญ่ งัวลูกกระทบ งัวสาวพร้อมสม 45,000
ถ่ายมามันโทร
มักแต่แม่ลูกเอาเบิดเลยบ่ครับ
สนใจจะได้โทรมาบอก
เอาขอเบอร์โทรหน่อยครับ
06
06
303
303
27
27
324โทรมาเลย
324
มักตึงเหมือนเลยก็ได้
สุวรรณเนาะเขาเนาะ
สุวรรณ
สุวรรณภูมิพี่น้อง
ถ่ายไปเบิ้งแม่ลูกก็แปดหา
แม่ลูก เห็นงัวงามแล้วต้อง เบิ่งเลยครับ 85,000ไปต่อพี่น้อง อ๋อพี่น้องพาเบิ่งแม่ลูก พ่อใหญ่ห้องใส่ งัวอยู่อุทุมพรนะครับนี่ โคมนี่ลูกแม่ ประมาณ 4-5 เดือน ลูกประมาณ2แม่มัน140อยู่ครับบวกลบเอา
เล็ก
นมซีบ่มีติ่งนะครับ เครื่องครบใหญ่ตั้งไว้เท่าไหร่ครับ
ซื้อได้พ่อซื้อได้แม่แดงๆนี่
57,000 57,000คุยกันได้
57,000
ส่งได้ ในเขตอุทุมพรเขตศรีเกต
เอา 47,000 เอาไปจังหวัดว่ามา
ระยะทางก็คุยกันก่อนพอดีมันมีทางน้ำท่วมน้ำน้อยใหญ่
ครับ
เขาสีเกตกับเขายากในบางหม่องไปราศีครับจังซี่57,000พี่น้อง
ครับครับแม่ลูกงาม
งัวอยู่อำเภออุทุมพรครับ57,000 บาท ห้องครับพี่น้อง
ซี่ไหว้ลูกซี่ไหว้
เชื่องจับได้ไว้ได้ เป็นราคาห้องนะพี่น้องต่อรองได้ ใหญ่เอามาโคมหนึ่ง แม่140อยู่ บวกลบเอา
โอ้สูงเติบอยู่ครับ
โอ้แม่มันเครื่องอม
โอ้เครื่องอมครับเครื่องอม
ดำแดง
แต่ว่าลูกนี่เต็มร้อยเลย
แต่ลูกนี่ได้พ่อครับ แม่นี่ส่งลูกงาม แม่เครื่องอมส่งลูกเครื่องดำ สีแดงเครื่องดำ เบื้องน้ำไต
ครับ ข้างล่างน้ำดี
น้ำดีโค้งหางจับสูง ยายเอาเบอร์โทรให้เนี่ย
083
083
9020
9020
361
361 งัวอยู่ดุพรเด้อขอบคุณครับ
ครับ
มันหมานมันหมาน
ครับผมครับผมขอบคุณหลายๆ
<laughs>
เดี๋ยว
ถ้าเบิ่งสาว น่าเลี้ยงเอาเท่าไหร่ก่อนนี่
6,000หมองขาย
26,000
ทุนมันไหน
<laughs> เอาพี่น้อง 26,000 งัวโด่งใหญ่โอ้ยงัวสาว 137
ก็จะขึ้นเนาะโคมเนาะ ได้อยู่ก็จะขึ้นเนาะโคม
เออ 26,000สองตัวนี่แม่นบ่
ของตานี่40,000 กว่า
โอ้ห้องนั้นนี่บ่ ตัวละสองกว่าเพื่อน เออนี่ 26,000 ราคาพอฟังครับ 26,000 บาท 26,000 ขาแข้งใหญ่ดีเด้ น้ำไต้ก็มี
เดี๋ยว
26,000นั่นนี่ ไล่แล้วได ไล่แล้วได
ตัวนั้น 26,000
หกนี่ดิ
ห้องตัวนี้ก็สองห้อง 20,000 แต่ว่ามันขายบ่ถึงดอก
โอ้
โอ้
20,000 สาวประมาณปีโอ้ฮอดประมาณ 9-10 เดือน ตัวนี้ปีอยู่ครับ 26,000 26,000 บาท ราคาห้องครับต่อรองได้ เครื่องดำหางดำขอบหูดำนะครับ เครื่องจัดดี ส่วนตัวนั้น 20,000 20,000 บาท น้ำไต้ว่ามีเด็ดงวด งวดไทยได้แห่งลูกผสมครับ ขาแข้งก็ใหญ่ดีอยู่ 20,000มีการซื้อขายอยู่เด้ครับ เดี๋ยวขอ ไปต่อข้างในก่อนครับเพราะมีการซื้อขายอยู่ ให้พี่น้องซื้อขายกันก่อน เท่าไหร่ล่ะเอาไว้
35,000
โอ้ 35,000 ราคาเนื้อเลยตัวนี้
ครับ ปากดีหีดำ
เครื่องครบเลยพี่น้อง เอาไปเลี้ยงก็เป็นสัตว์ มีลูกได้คือกันครับ
ครับ
ดูแลดีๆ บำรุงดีๆ 30,500 โอ้ ตัวบักใหญ่
แข้งขาดี
คือบ่เอานมใหญ่ๆ มาเนี่ย
นมใหญ่ๆ มันต้อง
บอกเลย บอกเลย
อายุบ่ทันได้
โอ้ โอ้ย เอาแต่นมน้อยๆ มาพี่น้องเอ้ย
ก็อยากพ้อคือกัน นมใหญ่หาอยู่
เอามาพี่น้อง
เห็นของใหญ่บ่ได้ไลฟ์สดปานนี้นะ
เบิ่งนม ผมก้มจนหัวจูขี้ดินยังบ่เห็นนมอยู่พี่น้องเอ้ย
ไอ้ ถ่ายดีเลย
โอ้ ถ่ายดี
เออ
อ้าว ถ่าย ถ่าย
ถ่ายดีหียาว
โอ้ย 35,000 พี่น้อง พอซื้อได้เนี่ย
ตัวยาว 2 เมตรกว่า
เป็นเนื้อนะครับ ตีเนื้อไป 35,000 ผมบ่ตีหยังเนาะ ตีแต่ว่าเอาแต่นมน้อยๆ มาให้ผมเบิ่งนี่ มันบ่แม่นแนว นมใหญ่ๆ นี่เด้อ บัดรุ่น <laughs> บัดหนา
สิจัดให้นมใหญ่ๆ เนี่ย
เออ
เอาซ้ำหลอดไฟเนาะ
พอดีฮู้จักหน้าเลยพี่น้องเอ้ย ก็เลยเว้า
ฮะ 30,500
แซวหน้า เว้าหยอกกันไป บ่ เอาตามสบายเลยครับ ผมมาถ่ายแฟนคลับ ผมเบิ่งซื่อ เอาโลด เอาโลด ตามสบายโลด 35,000 ฮ้องไว้ หนาดีนะพี่น้อง เอา สิบ่รบกวนแล้วไล่นี่ เอาหน้าไปช่วย ขอบคุณหลายๆ ครับผม ไปพี่น้อง ให้พี่น้องซื้อขายกันก่อน นี่ เบิ่งว่าเพิ่นฮ้องเท่าไหร่ เบิ่งเล่ให้เน้นๆ เล่ พี่น้องอย่าเบิ่งเล่ หน้าเล่นี่ของผู้ใดนี่ โอ้ ของนานาตัวเท่าไหร่นานานี่ โอ้ 30 กว่า เจ้าของบ่อยู่พี่น้อง ไปเลาะ 30,000 กว่า เล่สาวพร้อมสม 30,000 30,000 ครับ 30,000 กว่า